ประวัติความเป็นมาของการก่อตั้งหมู่บ้านโพธิ์ไทร ครั้งแรกนั้นไม่มีหลักฐานบันทึกไว้ชัดเจน แต่จากคำบอกเล่าของพ่อใหญ่จันศรีพันธา หรือนายจันศรีพันธา เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ซึ่งปัจจุบันท่านเสียชีวิตแล้ว ท่านได้เล่าว่าจริงๆแล้วในสมัยนั้นจะมีการตั้งเมืองขึ้นใหม่เพื่อสะดวกในการปกครอง โดยให้ชื่อว่าเมืองโดม มีคณะบุคคลกลุ่มหนึ่งได้เดินทางมาสำรวจสถานที่สำคัญสำหรับที่ตั้งเมือง โดยได้ตั้งเป็นเมืองเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ชื่อเมืองโดม แต่เนื่องจากเรือที่จะมาปักหลักเขตเมือง ซึ่งในสมัยนั้นใช้เรือกลไฟ ไม่สามารถแล่นถึงสถานที่ที่เตรียมไว้ได้ โดยเรือมาติดอยู่ที่ปากห้วยซอม ทางคณะปักหลักซอมจึงตัดสินใจขึ้นบกที่บ้านขามป้อม และได้ตั้งเมืองขึ้นที่นั่น ซึ่งโนนขามป้อมปัจจุบันเป็นบ้านเมืองเก่า อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เมืองโดมจึงไปขึ้นกับเมืองโนนขามป้อม อำเภอเดชอุดม และเป็นสัญลักษณ์ของเมืองฮ้าง หรือเมืองร้างนั่นเอง จากคำบอกเล่าของพ่อใหญ่จันศรีพันธา หลังจากเมืองโดมเป็นเมืองร้างมาสองปี ประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีครอบครัวประมาณสิบครอบครัวได้อพยพมาอยู่ที่เมืองโดม และต่อมาได้มีครอบครัวย้ายถิ่นฐานมาอาศัยอยู่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลวงสมบูรณ์ปนรักษ์ ผู้ก่อตั้งเมืองโดม ซึ่งเป็นเจ้าเมืองโนนขามป้อม ได้เปลี่ยนชื่อจากบ้านเมืองโดม มาเป็นชื่อใหม่ คือบ้านโพไซ เนื่องจากสถานที่ตั้งบ้านและตั้งวัด มีต้นโพไทรขึ้นอยู่ โพไทรหรือต้นโพไทรเป็นสัญลักษณ์ของความร่มเย็น สงบสุข เป็นที่อาศัยของหมู่นกกา เป็นแหล่งอาหาร เป็นที่สร้างรัง ซึ่งเปรียบกับประชาชนทุกคนที่อาศัยอยู่ ให้ได้รับความสงบสุข ตั้งตนอยู่ในหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่นั้นมาบ้านเมืองโดมจึงได้ชื่อว่า บ้านโพไซ วัฒนธรรมและประเพณีของชุมชนบ้านโพไซ ในสมัยก่อน การประกอบอาชีพส่วนใหญ่นั้นคืออาชีพเกษตรกร ทำนา ปลูกข้าว เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว เจ้าของนาจะบอกเพื่อนบ้านให้รู้ว่าจะเกี่ยวข้าวเมื่อใด และเมื่อถึงวันที่กำหนด เจ้าของนาจะต้องจัดเตรียมอาหารคาวหวาน น้ำดื่มไว้รองรับด้วย และในขณะเกี่ยวข้าวก็จะมีการละเล่น ร้องเพลง เกี่ยวข้องระหว่างหนุ่มสาว เป็นที่สนุกสนานและเพลิดเพลิน เพื่อคลายความเหน็ดเหนื่อยได้ ประเพณีนี้เรียกว่า ประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว วัฒนธรรมของชาวบ้านหมู่บ้านโพไซ ในที่นี้จะขอยกตัวอย่าง งานบุญผะเหวด คำว่าผะเหวด เป็นสำเนียงของชาวอีสานที่แผลงมาจากคำว่าพระเวส ซึ่งหมายถึงพระเวสสันดร การทำบุญผะเหวด เป็นการทำบุญและฟังเทศน์เรื่องพระเวสสันดรชาดก หรือเทศน์มหาชาติ ซึ่งมีจำนวน สิบสาม กัณฑ์ ปัจจุบัน วัฒนธรรมและประเพณีต่างๆ ของชุมชนบ้านโพไซยังคงปฏิบัติสืบต่อกันมา รูปแบบการจัดงานบุญอาจจะเปลี่ยนแปลงจากสมัยก่อนไปบ้าง แต่คนเฒ่าคนแก่ท่านยังคงรักษาขนบธรรมเนียมแบบดั้งเดิมไว้ เพื่อให้ลูกหลานได้เรียนรู้และปฏิบัติตนตามประเพณีที่ดีงามสืบไป